ครม.ขยายเวลาพรกฉุกเฉินจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่ออีกสามเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้ปรับลดพื้นที่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สืบเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ดีขึ้นและนำพรบความมั่นคงมาบังคับใช้แทนสามอำเภอคืออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีและอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเป็นระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยกเว้นอำเภอสุไหงโกลกอำเภอแว้งอำเภอสุขิรินและอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสอำเภอกระเพาะอำเภอยะหริ่งอำเภอมายออำเภอไม้แก่นอำเภอแม่ลานและอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีอำเภอเบตงอำเภอกาบังและอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาออกไปอีกสามเดือนตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการขยายเวลาครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ทำให้คงเหลือพื้นที่จำนวน ยี่สิบ อำเภอจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีทั้งหมด สามสิบสาม อำเภอ โดยหน่วยงานความมั่นคงได้กำชับกำลังพลให้เพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ทุกภารกิจตรวจสอบพื้นที่รอบข้างสิ่งแปลกปลอมก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ไม่ประมาทต่อสถานการณ์และมีความพร้อมที่จะตอบโต้ได้อย่างทันท่วงทีส่วนจุดตรวจด่านตรวจหลักรองเน้นย้ำการตรวจสอบบุคคลรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ผ่านด่านตรวจเข้าเขตเมืองอย่างละเอียดเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มคนร้ายเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ได้ทั้งนี้เพื่อดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยเน้นย้ำพี่น้องประชาชนพบเห็นสิ่งผิดปกติหรือพฤติกรรมต้องสงสัยแจ้งสายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง ทันที